สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทางช่องเหรียญหายากของผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเหรียญในรัชกาลที่ 4 นะครับ มาให้รับชมครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ8อันเฟื่องนะครับ8อันเฟื่องเนื้อดีบุกนะครับเนี่ยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นช้างในกงจักรนะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นช้างใหญ่นะครับ เป็นช้างใหญ่ ด้านหลังก็ อาจจะเป็น พระมหามงกุฎครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ถ้าว่ากันว่าก็คือบล็อกที่ไม่มีวงรีครับ เหรียญดีบุกรุ่นนี้นะครับ ออกใช้ในปีพ.ศ. 2405 นะครับ ประกาศออกใช้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้ก็ หลายปีอยู่นะครับ เนี่ยครับเป็นบล็อกที่ไม่มีวงรีนะครับ ส่วนบล็อกที่มีวงรีก็ หายากพอสมควรครับ ราคาก็แพงครับ นะครับวันนี้นะครับผมก็มีมาให้ชมอยู่ถึง5เหรียญครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับมีถึง5เหรียญนะครับ ถ่ายวิดีโอในห้องนะครับต้องอาศัยแสงนิดนึงเพราะว่าถ้าเปิดแสงไฟมันก็เป็นเบลอๆยังไงไม่รู้ครับผมก็เลยต้องทำแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูทีละเหรียญนะครับความสวยงามนะครับ นี่ครับ สวยนะครับผ่านการใช้งานมาทั้งหมดครับ ผมได้มา นี่ครับ เหรียญนี้ก็จะสึกหน่อยครับ เป็นเนื้อดีบุกผสมตะกั่วนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อดีบุกผสมตะกั่ว อันนี้ก็จะเหรียญนี้ก็จะสึกหน่อยเหมือนกัน นี่ครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับผมยังมีแล้วก็ผมได้เหรียญเสี้ยวกับเหรียญอัดของพ่อร5มานะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมครับเพิ่งจะได้มาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเดินสายต่างจังหวัดนะครับก็เลยได้มา นี่ครับ นี่ครับได้มา3เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมเหรียญเสี้ยวเหรียญใหญ่ก่อนละกัน นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1เสี้ยวนะครับรศ124นะครับ ด้านหลังพระสยามเทวาธิราชนี่ครับเนื้อทองแดง ไม่มีขอบเฟืองนะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับอันนี้เห็นไหมครับเป็นพระเศียรกลับ ที่จะหายากหน่อยก็จะเป็นพระเศียรตรงนะครับแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงครับ นี่ครับ แต่ว่าสภาพนี้ก็ยังถือว่าดูดีอยู่นะครับ ได้สวยมาได้มาแบบสวยๆผมล้างนิดๆนะครับเนี่ยผมล้างมาเพราะตอนได้มาดำมากเลย เนี่ยครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญอัด1อัดนะครับอันนี้เป็น1อัด นะครับผมได้มา สภาพผ่านการใช้งานนะครับ เนื้อทองแดงเช่นเดียวกันครับอันนี้รศ114ไม่ใช่อันนี้115ครับ เป็นอัด115นะครับ เดี๋ยวขยับกล้องมาอีกนิดนึง นี่ครับ เป็นอัด115เล็บมือก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าทุกวันตกเย็นอยู่แต่กับต้นไม้ครับ ช่วงนี้บอนสีกำลังเป็นกระแสนะครับ เอาบอนสวยๆให้ทำเป็นคลิปให้ชมดูสักวันครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเหรียญอัดนะครับอันนี้เป็นอัดอันเฟื่องครับ อัดอันเฟื่อง ปี1236ครับอันนี้ นี่ครับด้านหลังเป็นจปรนะครับ ถ้าเทียบขนาดก็จะอยู่ประมาณเท่าๆน่าจะเท่าเหรียญ5 บาทที่เราใช้ปัจจุบันนะเดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบให้ดู ว่า ความใหญ่ของเหรียญมันจะขนาดไหน โอ้ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าเหรียญ5 บาทที่เราใช้ปัจจุบัน ถ้าใหญ่กว่ามันก็ต้องประมาณเหรียญ10เนาะ ประมาณเหรียญ10เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับเหรียญ10ใช่เลย เท่ากับเหรียญ10ครับ เท่ากับเหรียญ10 2สีครับ ขนาดเท่ากันเลยนะครับ นี่ครับ ก็ยังมีนะครับยังมีเหรียญเสี้ยวนะครับเสี้ยวอันเฟื่องนะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นเหรียญเสี้ยวอันเฟื่องนะครับเป็นเหรียญใหญ่ครับ เหรียญใหญ่ ผมก็ได้มา เนี่ยครับเจาะรูไม่ค่อยจะสวยนะครับถ้าเจาะรูก็หมดสภาพครับกับเรื่องราคาก็ยิ่งตกนะครับ อันนี้เป็นเสี้ยวอันเฟื่องนะครับปี1238ครับ แต่ด้านนี้สวยนะครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็นจปรนะครับเป็นเหรียญใหญ่ขนาดก็น่าจะเท่าเหรียญ5 บาท เท่ากับเหรียญบาท ที่ว่าไม่มีรอสอนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ขนาดความใหญ่นะครับเท่ากันกับเหรียญบาทรุ่นนี้นะครับ นะครับขนาดเท่ากันเลยนะครับ ช่วงนี้เหรียญร.5ผมได้มาเยอะนะครับ จะเป็นเนื้อเงินหรือเนื้อทองแดงก็มีนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดครับยังไม่หมดผมยังมีเหรียญดีบุ๊กนะครับ อันนี้เป็นเหรียญดีบุ๊กอันนี้ผมก็ได้มาเยอะอยู่นะครับเหรียญดีบุ๊กรอบ8ครับอันนี้เป็นเหรียญดีบุ๊กรอบ8นะครับเนี่ยครับ ด้านหลังเป็นคุดนะครับปี จะมี25สตางค์ ครับเนี่ย25สตางค์สวยนะครับ2489ครับเป็น25สตางค์2489เนี่ยครับ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญ50สตางค์ครับ อุ้ยเดี๋ยวขยับกล้องมาอีกที นะครับอันนี้เป็นเหรียญ50สตางค์ ผ่านการใช้งานมาสึกมากครับ ไม่ค่อยชัดเลยอะไรก็หายไปหมด จะมีเหรียญชัดหน่อยก็มีอยู่เหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ก็พอดูได้ครับแต่ด้านหลังชัดครับเหรียญนี้ เนี่ยครับ ช่วงนี้เหรียญคุดนี่ก็เป็นกระแสอยู่ยังไม่ตกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับเพื่อเป็นการศึกษาและสะสมนะครับอย่าลืมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ